จ้าพบพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่องแอ้พาทำพากินเนาะจ้ะพามานี่พามากินจุนะจ๊ะเอาจุมาสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ๊ะมาเด้อจ้ะ ลุย ปาด คำไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> มา คำแบบใหญ่เลยจ้ะเสียห้องไห้จ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย จำแก้ว ว้า อืม อืม มันคือแล้วพี่น้อง แต่แสบปะจ้ะเนื้องามงามจ้ะ สาวก็อืดอืด เอาเลยจ้ะ อืม เต็มปากเต็มคำดีดีจ้ะ น้ำกุดกุด มันไม่ลูกโดดจ้ะมันเนี่ย พักกับไม่จอจะสิเห็นเลยจ้า เนื้องามดีค่ะเสียห้องไห้ เครื่องในบ่มีเด้อจ้ะ อันนั้นไหม30 กีบคันแท้น้ำไหมจ้ะ อุ้ยใส่ผักเนาะ <laughs> ผักในเด็กจะมาจากสวนเด้อจ้ะ โอ้ย ใบมะกรูดก่อน ใบมะกรูดก่อนนะจ๊ะ <laughs> เกียกใบมะกรูดจ้ะ เนื้อหวานจริงจ้ะ เนื้อเด้งดึงดึงดีดีจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน ลูกกับพ่อลูก เพราะว่านี่เกียบเดี๋ยวนอนโรงพยาบาลอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ รถส้นจ้ะ ลูกเล่า ดีแล้วจ้ะบ่ได้นอนโรงพยาบาล ลูกสาวก็เสีย โดดรถได้ โชคดีไทบ้านเพิ่น นำหาให้ ตีนคิงไปใส่ก็บ่ได้ให้แฟนไปซื้อเนื้อมาให้จ้ะ มาเด้อจ้ะ เปิดเลยก็ได้ เอาหมด พริกขี้หนูจ้ะ พริกขี้หนู โป๊กพริกขี้หนูจ้ะ กระเทียมเนาะ ถามหาแนวแบบนี้ แซ่บจ้ะ เดี๋ยวน้ำไปแล้วจ้ะ หอมเรื่อย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ในบักนาว ขึ้นดังห้วยเหมือนน้ำพริก มาจ้า สองคำสุดท้าย เผ็ดแล้วจ้ะ ลูกโดดสองสามหน่วย พันผักจ้ะ <laughs> บ่มี 30 กีบพันเนาะ บ่ไหวแล้วจ้ะ ใบมะกรูด คำสุดท้ายจ้า เนี่ย พันผักเลยจ้ะ เออ เพราะว่า <laughs> มาจ้า ขอบคุณจ้าที่รับเบิ่งรับชมนะจ้า บ๊ายบาย